วัดป่าวิเวกวัฒนาราม หรือวัดหลวงปู่จาม ตั้งอยู่บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี ริมทางหลวงหมายเลข 2042 มุกดาหาร กาฬสินธุ์ การเดินทางจากตัวเมืองมุกดาหาร ใช้ทางหลวงหมายเลข 12 วิ่งตรงมาประมาณ 44 กิโลเมตร ผ่านโรงเรียนบ้านห้วยทราย 1 ตรงมาอีก 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาก็จะถึง วัดชื่อดังแห่งคำชะอี หลายๆคนคงรู้จักกันดีในชื่อวัดป่าคำชะอี หรือวัดหลวงปู่จาม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม ตั้งอยู่บ้านห้วยทราย หมู่ที่ 9 ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ 33 ไร่ ตั้งเมื่อ พ.ศ. 2478 เดิมชื่อ วัดหนองน่อง ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศใต้ของหมู่บ้านห้วยทราย โดยหลวงปู่มั่น เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์และมีพระปฏิบัติธรรม เช่น หลวงปู่เทส เทสปินทุรังสี หลวงปู่ฟั่น อาจารโร เป็นต้น มาปฏิบัติธรรม โอวาทธรรมองค์หลวงปู่จาม ตื่นเช้าขึ้นมา ให้ถามตัวเองว่าวันนี้จะเอาบุญ หรือจะเอาบาป จะให้อันไหนมากกว่ากันบุญมากกว่า หรือบาปมากกว่าบุญมากก็ได้สุข บาปมากก็ได้ทุกข์ โลกนี้มันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ไม่น่ายินดี มันมักหลบอยู่กับสิ่งที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มักหลบอยู่กับสิ่งที่น่ารัก น่ายินดี ทุกข์มักอยู่กับสุข บาปมันเป็นกำลังของใจ พาใจให้เศร้าหมอง บุญมันเป็นกำลังของใจ พาใจให้ได้ไปสวรรค์ ใจได้องค์ฌาน ไปพรหมโลก ใจได้ธรรมะ พาไปได้ถึงนิพพาน บุคคลผู้มีนิสัยปัจจัยต้องมีเครื่องอยู่ ศีลห้าเป็นเครื่องอยู่ ศีลแปดเป็นเครื่องอยู่ เมตตาเป็นเครื่องอยู่ คุณงามความดีใดๆเป็นเครื่องอยู่ เหล่านี้เป็นเครื่องหมายของความดี จุดเด่นที่น่าสนใจเมื่อเข้ามาบริเวณวัดแล้วต้องสะดุดตาคือเจดีย์บูทองกิติเพราะเป็นเจดีย์ที่สวยงามและแปลกตามาก เจดีย์แห่งนี้สร้างตามรูปแบบที่หลวงปู่จามเคยพบในความฝันว่าได้ท่องเที่ยวไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง แล้วไปพบเจดีย์รูปร่างแปลกประหลาดจึงจดจำไว้เมื่อตื่นขึ้นได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ที่มีความสามารถทางการวาดภาพ เมื่อได้วาดตรงตามที่องค์หลวงปู่ให้รายละเอียดแล้ว ได้มอบให้ช่างในท้องถิ่นเป็นผู้ออกแบบคำนวณค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมด และได้เก็บแบบเจดีย์ไว้ เนื่องจากยังขาดกำลังทรัพย์ที่จะนำมาก่อสร้างได้ แต่ยังมีความประสงค์ที่จะสร้างเจดีย์รูปแบบดังกล่าว เพื่อใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของอรหันตสาวกของพระพุทธองค์ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่จามได้รับมาจำนวนมากแต่ยังไม่มีที่สมควรจะเก็บรักษาได้ ต่อมามีคหบดีคือ คุณแม่บูทอง กิติบุตร สานุศิษย์ของหลวงปู่จาม ซึ่งมีเชื้อสายเป็นเจ้านายเก่าจากจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของโรงพยาบาลลานนา และโรงแรมลานนา มากราบไหว้หลวงปู่ และได้เห็นภาพเจดีย์จึงเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าบริจาคเงินสร้างเจดีย์องค์นี้เป็นจำนวนมาก และได้เริ่มลงมือก่อสร้าง เมื่อพ.ศ. 2527 โดยใช้ช่างพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่ และควบคุมการก่อสร้างอย่างใกล้ชิดโดยหลวงปู่จาม สร้างแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 2530 ในวันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชาของทุกปี จะมีพิธีสรงน้ำอย่างยิ่งใหญ่ ภายในวัดมีส่วนจัดแสดงอรรถประวัติและหลักธรรมคำสอนของท่าน ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น เจดีย์บัวทองกิติ เป็นเจดีย์ลักษณะ5ยอด ตั้งอยู่บนฐานกว้าง 13 เมตร ยาว 13 เมตร ความสูงจากพื้นถึงยอดเจดีย์ 45 เมตร เป็นศิลปะประยุกต์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก เช่น พระศรีวลี พระอุปคุต พระองคุลีมาน เป็นต้น ไม่ไกลจากเจดีย์จะมีพระอุโบสถ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยแมกไม้ดูร่มรื่น อุโบสถทาด้วยสีออกม่วงนิดๆ และสีส้มอ่อนดูแปลกตา ภายในประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย และพระพุทธรูปอีกหลายองค์ นอกจากนี้ใกล้ๆพระอุโบสถยังมีส่วนจัดแสดงอัตประวัติของหลวงปู่จาม และหลักธรรมคำสอนของท่านด้วย หลวงปู่จาม เกิดเมื่อปี 2453 ในวัยเด็กได้ติดตามบิดามารดาไปอุปัฏฐากพระกรรมฐานนำโดย หลวงปู่เสา กันตสีโล และหลวงปู่มั่น ภูริทัตโท ซึ่งได้มาจำพรรษาอยู่ที่ภูผากูด ในอำเภอคำชะอี ก่อนจะบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 17 ปี และได้จำพรรษารับใช้ครูบาอาจารย์องค์สำคัญหลายรูปในสายหลวงปู่เสา และหลวงมั่น อาทิ หลวงปู่กงมา จิรปุยโย หลวงปู่อ่อน ยานสิริ ท่านพ่อลี ทมปินทุโมโตร กระทั่งในปี 2482 จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระเทพกวี จูม พลปินทุทุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชเสร็จได้ออกจาริกธุดงค์ไปในพื้นที่ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ กระทั่งปี 2512 ญาติโยมที่วิสายเห็นว่าท่านได้จากไปนานมากแล้ว สมควรที่จะกลับมาเป็นมิ่งขวัญของญาติพี่น้อง และคณะศรัทธาจะได้มีโอกาสมากราบนมัสการ และรับฟังเทศนาธรรมที่ท่านได้ไปแสวงหามา จึงนิมนต์ท่านกลับมาอยู่ที่วัดป่าวิเวกวัฒนาราม และสร้างวัดป่าวิเวกวัฒนาราม ให้เป็นที่พำนักนั่งวิปัสสนากรรมฐานจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่สิงห์ คันตยโน ผู้เป็นอาจารย์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า หลวงปู่จาม ได้เคยอธิษฐานตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไว้แล้วในอดีตชาติ และได้รับการพุทธพยากรณ์แล้ว ไม่สามารถถอนออกได้ จึงจะต้องบำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้น จะต้องเกิดไปอีกหลายชาติ จนกว่าบารมีจะเต็ม และถึงระยะเวลาที่จะต้องลงมาอีกเพื่อการจะเป็นพระพุทธเจ้า ที่จะต้องมาโปรดสัตว์ที่โลกกำลังร้อนระอุ ซึ่งเป็นระยะเวลาอีกนานเท่าใดไม่สามารถจะประมาณได้ การสั่งสมอุปนิสัยบุญบารมีในแนวทางของความเป็นพุทธภูมิ และได้รับการพุทธพยากรณ์แล้วนั้น ก็เป็นเรื่องเฉพาะตน การจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นใครก็เป็นเรื่องเฉพาะของการเป็นใครคนนั้น กรณีบำเพ็ญสาวกบารมีก็จะเป็นสาวก บำเพ็ญอักษาวกบารมีก็จะเป็นอักษาวก บำเพ็ญปัจเจกบารมีก็เป็นปัจเจกพุทธเจ้า ถ้าบำเพ็ญพุทธบารมีก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้า ปู่จาม มหาปุยะโย ท่านได้รับการยืนยันจากหลวงปู่สิงห์ คันตยโน แห่งวัดป่าสารวัน ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโท มาอย่างเปรยเปรยสมัยเป็นสามเณรว่าสามเณรจามขี้โรค ค่อยตรวจตราดูแล้วยืดยาว อุปนิสัยของเจ้าของผู้เอาแบบอย่างขององค์พระพุทธเจ้า ทั้งเอาแบบและเป็นผู้เดินตามแบบ ต่อไปข้างหน้าของเจ้าอีกก็ยืดยาว สุดแท้แต่บุญภาวาสนาทรงเป็นการเปรยเปรยว่าหลวงปู่จาม ก็คือผู้เอาแบบอย่างพระพุทธเจ้า หรือก็คือพระโพธิสัตว์นั่นเอง ต่อมาครั้งหนึ่งหลวงปู่จาม ท่านมุ่งทำความเพียรเพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไปก็เกิดนิมิตว่าการที่มุ่งทำความเพียรเพื่อละกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นเพื่อความหลุดพ้นทุกข์ในชาตินี้ คงเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว เสมือนว่ามีอะไรสักสิ่งหนึ่งปิดกั้นไว้ ปัญญาไม่ทะลุแจ้ง ฉุกคิดถึงแนวทางปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ที่ปรารถนาพุทธภูมิมาแล้วเชื่อรอยเราจะเคยปรารถนามาแล้วกระมัง ท่านจึงถอนจิตออกจากสมาธิแล้วไปที่หน้าองค์พระพุทธรูปห่มผ้าจีวรจรดไหลเรียบร้อย กราบแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าได้เคยปรารถนาพุทธภูมิบำเพ็ญมาเพื่อการเป็นพระพุทธเจ้า ในภายภาคหน้าแล้วก็ขอให้จิตสงบเยือกเย็น ขอให้ภาพนิมิตเหล่านั้นหายไป และให้เกิดความรู้แจ้งเห็นชัดเป็นที่ประจักษ์เถิดจึงได้พักผ่อนหลับคืนต่อมาในคืนต่อมาการภาวนาได้ผลดีจิตสงบถอนขึ้นมาเองอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิเกิดญาณทัศนะสามารถรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆได้ว่าเคยอธิษฐานตั้งความปรารถนาพุทธภูมิไว้แล้วในอดีตชาติและได้รับพุทธพยากรณ์แล้วไม่สามารถถอนออกได้จึงจะต้องบำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้นจะต้องเกิดตายอีกหลายชาติจนกว่าบารมีจะเต็มซึ่งเป็นระยะเวลาอีกนานเท่าใดไม่สามารถจะประมาณได้การสั่งสมอุปนิสัยบุญบารมีในแนวทางของความเป็นพระพุทธเจ้าและได้รับการพยากรณ์แล้วนั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะตนการจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นใครก็เป็นเรื่องเฉพาะของการเป็นใครคนนั้นกรณีบำเพ็ญสาวกบารมีก็จะเป็นสาวกบำเพ็ญอักสาวกบารมีก็จะเป็นอักสาวกบำเพ็ญปัจเจกบารมีก็เป็นปัจเจกพุทธเจ้าถ้าบำเพ็ญพุทธบารมีก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าต่อมาพระอาจารย์อินทวายได้ถามหลวงปู่ว่าเกิดตายอีกหลายชาติไม่เบื่อหรือหลวงปู่จามตอบว่าเบื่อไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ต้องมาเกิดตายจนกว่าจะหมดภาระหน้าที่นั้น หลวงปู่จามมหาปุยโยเป็นหนึ่งในอาจาริยาจารย์ที่ถือเคร่งในพระธรรมวินัยมั่นคงในพระปรมัตถวิปัสสนากรรมฐานดำเนินชีวิตในมรรคธรรมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2556 รวมอายุ 104 ปี